ขอร้อง
ว่าหน้าอย่างนี้สิเสียชอบ ฮะเสียขอจับหน่อยนะหนูจับมือ เอาละ อย่างนี้สิใจจังเว้ยฮ่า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 
เฮ้ย เมียข้าเป็นยังไงนะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ที่รักที่รักที่รักอยู่ไหนที่รักอยู่ไหนเนี่ยที่รักอยู่บ้านไหม อ่ะมันอยู่เหรออ่าไม่ใช่ที่รักไปทำงานนะครับ
ว่าจะไปอยู่นะพี่แต่พี่รถมันพังนะก็จะมานั่งดูทีวีรอพี่อยู่นะ ดูไปเมื่อกี้อะไม่รู้คนไหนมันมาแกล้งหนูอะพี่รถหนูพังเลยอะก็เลยไปไม่ได้อะพี่เนี่ยพี่งุดหงิดจังเลยพี่
โอ้ที่รักมาเป็นอย่างหลักหน้าแค่รถพังไงเดี๋ยวพี่ซ่อมใหม่ให้ได้แต่ถ้าหนูไม่ไปอ่ะพี่ก็โคตรดีใจเลยอ่ะแต่ว่าอาเซียห้ามดำนี่มันไม่แย่งโง่ไปอ่ะมาม่าขอพี่ห้องหน่อยนะ
จะบ้าเหรอพี่
อ๋อเสียจับหน่อยนะหนู
ไม่ใช่เมียนมาก็เป็นขโมยค่ะ
เฮ้ยหนูพูดแปลกๆนะเนี่ย
อ่าฮะ
เอ้าหรือมึงเป็นใครอ่ะ
ว่าข้าไม่ใช่คนเมียนมาแต่เป็นคนมอญ ราชาหัวแดงนั่นแหละเว้ย
มึงเป็นใครกูไม่รู้จักแต่มึงมาบ้านกูได้ยังไงเฮียไลโน่กูอยู่ไหนมึงมาได้ไงวะบอกกูฮะ
อ่าคนอย่างแกน่ะข้ารู้แผนลับของแกไปหมดแล้วนะ แกดำน้ำมองผู้สาวคนนั้นอยู่ตั้งแต่เช้าแล้ว ข้าก็เลยตั้งใจที่จะช่วยผู้สาวคนนั้นแทน โดยการที่ว่าก่อนที่ผู้สาวจะมาหาแกข้าได้ยิงรถผู้สาวทิ้งซะ เพื่อจะไม่หาแกได้นั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนั้นข้าก็ได้แปลงร่างเป็นผู้สาวคนนั้นไงเพื่อที่จะมาหาแกแทนนั่นแหละ ชวบแค่นี้ก็เนียนไปที่เรียบร้อยแล้วเอาละเตรียมตัวเถอะไอเสียไม่รู้นี่เลย งานนี้แหละเจอข้า Lonbx โคแดงก็แค่นั้นแหละหลังจากนั้นก็ได้มาหาแกนี่ไงล่ะไอเสียไม่รู้นี่เลย ฮ่าเป็นไง
อุ้ยแกมันไอ้เลวไอ้ไอ้เวนเอ้ยแกมันเป็นตูดมัน
ว่าไงนะ อย่าว่าข้าตูดอย่างนั้นล่ะตูดแกแหกแน่ไอเสียไม่รู้นี่เลยหยุดนะเฮ้ยข้าทวงตูดนี่
โอ้ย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 ตูดแหก แหกแหวกว่ะ
ให้กันนะที่ช่วยแฟนมันไว้เนี่ย ถ้าเจอหน้าเขาแล้วก็จะหอมสักฟอดเลย
เฮ้ยช่ำเหมือนมีคนกำลังนินทาผมอยู่เมื่อกี้อ่ะนี่เอาละปลอดภัยก็ดีแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ผู้ที่ถูกเลือกตัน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  ไปก่อนละเอาไว้เจอกันผู้ที่ถูกเลือก
เฮ้ย ที่เห็นใครวิ่งไปปั๊บเนี่ย จะใครก็เช่าเด้อขอบคุณมากนะครับพี่ไม่รู้ดิอืมไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบาย อดีตที่รักมาเล่นกันต่อเร็ว